คาร์นิวัลเมจิก คือสุดยอดอัครสถานความบันเทิงยามราตรีบนเกาะภูเก็ต ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 100 ไร่ ที่โดดเด่นด้วยแสงและสีสัน กับสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์งดงาม คาร์นิวัลเมจิก ยังเป็นธีมพาร์ควัฒนธรรมงานรื่นเริงของไทยแห่งแรก ที่ได้แรงบันดาลใจจากงานเทศกาลประจำปี งานออกร้าน ตลาดนัดต่างๆของไทย รวมถึงงานฉลองคาร์นิวัลที่จัดอยู่ทุกที่ทั่วโลก ขอเชิญมาสัมผัสวัฒนธรรมความสนุกของเมืองไทย และชมการแสดงขบวนพาเหรดและเมืองไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ไม่มีที่ใดเทียบได้ Carnival Fun Fair คืออาณาบริเวณแห่งความรื่นเริงจากงานเทศกาลต่างๆ รอต้อนรับอาคันตุกะด้วยกิจกรรมสนุกสนานสำหรับทุกเพศทุกวัย และสินค้าคุณภาพจากทุกภูมิภาคทั่วไทย ในร้านค้าที่ออกแบบตกแต่งอย่างงดงาม ขอเชิญทุกท่านมาสนุกกับเกมการละเล่นยอดนิยมที่ทุกๆคนคุ้นเคย พร้อมเครื่องเล่นสำหรับเด็กที่จะสร้างความสนุกสนานให้น้องๆทุกคน เช่น ถ้วยชาหมุน ชิงช้าสวรรค์ ขับรถแข่ง นั่งรถไฟเล็ก หรือม้าหมุนที่เด็กๆชื่นชอบ ภัตตาคารบุฟเฟ่ Bird of Paradise ตั้งอยู่ในดินแดนแห่งความสุขสำราญ มีเทพนกยูงผู้สง่างามคอยเฝ้าทางเข้า ซึ่งจะนำไปสู่สวนสวรรค์อันแสนงดงาม ภายในสามารถรองรับผู้มาเยือนได้ถึง 3,000 ที่นั่ง พร้อมห้องโถงขนาดใหญ่ถึง 3 ห้อง สามารถจัดงานเลี้ยงเฉพาะกลุ่มได้ทุกขนาด นอกจากอาหารทั้งเมนูตะวันตกและตะวันออก ที่ผสมผสานอย่างสร้างสรรค์แล้ว ยังมีอาหารมังสวิรัติและอาหารฮาลาลไว้คอยบริการด้วย โรงละคร River Palace รองรับอาคันตุกะได้กว่า 2,200 ที่นั่ง เพื่อชมความยิ่งใหญ่อลังการของขบวนพาเหรดในตำนานอันแสนมหัศจรรย์ของอาณาจักรกมลา ภายในโรงละครปรับอากาศแห่งนี้ยังมีระบบเสียงรอบทิศ พร้อมหนึ่งในจอ LED ที่ใหญ่ที่สุด รวมทั้งระบบแสง เสียง เทคโนโลยี และเอฟเฟกต์พิเศษสุดล้ำสมัย โรงละคร River Palace ยังมีบริการรับจัดงานอีเวนท์ทุกรูปแบบ ทั้งสำหรับองค์กรและงานส่วนบุคคลอีกด้วย Carnival Magic ภูมิใจนำเสนอการแสดงพาเหรดชุด River Carnival ซึ่งใช้เวลาในการสร้างกว่า 3 ปีเต็ม ด้วยนักแสดงกว่า 150 ชีวิต และทีมงานเบื้องหลังอีกกว่า 150 คน กับความยิ่งใหญ่ทำลายสถิติของขบวนพาเหรดขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่บนพื้นและที่ลอยได้ ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องยนต์กลไกพิเศษ และเอฟเฟกต์พิศวงต่างๆ อีกทั้งการแสดงบัลเล่ต์เหินเวหา และเหล่านักเต้นคาร์นิวัลท่วงท่าน่าตื่นตะลึง ล้วนเกิดขึ้นบนหนึ่งในเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งกว้างกว่า 70 เมตร การแสดงชุดนี้จะทำให้ผู้มาเยือนจากทุกสารทิศตื่นตาตระการใจ ไปกับความมหัศจรรย์ของการแสดงขบวนพาเหรดและการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลังจากชมการแสดง River Carnival ขอเชิญทุกท่านเข้าไปสัมผัสความงดงามเรืองรองของอาณาจักรแห่งแสงไฟ Kingdom of Light ที่ประดับด้วยดวงไฟระยิบระยับมากกว่า 40 ล้านดวง ซึ่งไม่สามารถหาชมได้จากที่อื่นใดในโลก Carnival Magic ธีมพาร์ควัฒนธรรมรื่นเริงของไทยแห่งแรกนี้ สร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนาน จากจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์อันเป็นเอกลักษณ์ เพื่อให้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กทุกวัย ได้เพลิดเพลินไปกับปรากฏการณ์หฤหรรษ์ของอาณาจักรกมลาในตำนาน ชาว Carnival Magic ทุกคนหวังไว้ว่าจะได้สร้างรอยยิ้มบนใบหน้า สร้างความสนุกสนานรื่นเริง และมอบความสุขดุจแสงไฟที่ไม่มีวันดับให้กับอาคันตุกะผู้เดินทางมาจากแดนไกลที่มาเยือนอาณาจักรแห่งนี้ Carnival Magic มหัศจรรย์อาณาจักรเมืองไฟ